สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องเล่ <laughs> คลิปนี้ไปไสมาพากันไปวัดมามื้อนี้สิมารีวิวหยังมารีวิวพระว่าซั่นเถาะ <laughs> อันแม่น้องเล่ก็ได้ไปเซามาเนาะไปเซาอันอยู่ในวัดเกาหลีอันนี้สิเป็น พิเศษตรงไหนที่อันนี้แม่น้องเล่สิบอกว่าเขาเจ้าบอกว่าเป็นทองคำแท้ 99.9% เลยเนาะ สิเอามาเฮ็ดเป็นรูปซึ่งเกาหลีเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นทองคำเลยว่าซั่นเถาะอันนี้รูปพระแม่กวนอิม หลังจากที่พระแม่กวนอิมองค์มูส่งมาให้จากสิงคโปร์เพื่อนหมวยส่งมาให้เนาะแตกแม่น้องเล่กะเอาไปไว้วัดมือเพิ่นหักว่าซั่นเถาะ แม่น้องเล่ได้ อันนี้มาแม่น้องเล่มัก แล้วก็ อันนี้พระองค์เล็กๆนี่พระ เดี๋ยวแม่น้องเล่ก็สิมาแกะให้เบิ่งกันเนาะว่าองค์เพิ่นเป็น องค์แบบใดเดี๋ยวน้องเล่
ได้
คลิปสิไปง่ายลูก
อ่ะ
น้องเล่มานั่งกับอาม่าน้องเล่มาแกะให้เบิ่ง แกะให้เพิ่นเบิ่งเนาะลุงเนาะ นี่เนาะเป็นองค์น่ารักน่ารักแม่น้องเล่กะ ไปเช่ามาอันนี้สิเป็น องค์เล็กๆองค์น้อยๆ อยู่ในนี้อันนี้ก็สิเป็น เจ้าแม่กวนอิมนี่เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมหน้าตา
ก็ดู
น่ารักหน้าตาคือน้องเล่ <laughs> หน้าใครตอเปาะอยู่ ตักมาอีกจักกล่อง แกะไปสององค์สามสี่สามสี่ ห้าหก เซามาเจ็ดองค์เนาะแม่น้องเล่กะเซามาเจ็ดองค์ เดี๋ยวมาแกะให้เบิ่งแต่ละองค์เพิ่นกะ องค์เล็กๆน่ารักน่ารักตั้งไว้บูชาอยู่บ้านเนาะอันนี้สิยกเงิน องค์นี้สิยกเงินนี่องค์นี้ ยกเงิน แกะไปในตัวเลยว่าซั่นเถาะรีวิวให้เบิ่งไปนำสำหรับคนที่ อันนี่มักเช่าบูชาองค์นี้เนาะนี่ องค์นี้เพิ่นก็สิ แบกถุงเงิน อันองค์นี้แม่น้องเล่ก็สิมี องค์ใหญ่เพิ่นอยู่แล้วเนาะ องค์ทองว่าซั่นเถาะสีทอง แกะให้เบิ่ง นี่
ไม่ก็ไปดู
องค์นี้ก็สิประทานพร ยกเงินให้
ไม่
แต่ละองค์ชื่อว่าหยังแม่น้องเล่ก็บ่
ไม่ก็ที่
แปะอันเดียว เอ้า คือไปติดกันแบบนั้น
อีโกอินทู
แกะ คือเอาองค์พระเพิ่นไปติดกันแบบนั้นลูกนี่เนาะ เอาน้องเล่คือเอาองค์พระไปติดกันแบบนี้ลูก โอ้อันนี้เพิ่นเป็นกาวสองหน้าสำหรับตั้งติดเลยตัวนี้ โอ้ยน้องเล่เอามาติด อันนี้ติดกัน อีกองค์นึงไปใส่ลูกแม่แกะก่อน
จับ
คลิปเลยไปเงา
เขา เขา
องค์นี้ก็สิเป็นองค์ให้ความร่มเย็นว่าซั่นเถาะมีลมเนาะ
เขา ขา
เลยก็สิให้มา น่ารักน่ารัก น่าองค์น่ารักน่ารัก <laughs> แม่น้องเล่เก่ามา
ครับ
หก
ครับ
อันนี้เป็น6องค์เนาะ5องค์ กับ6
ครับ
โอ้ เกตกะองค์นี้นะคะหน้าตาคือน้องเล่เลย
มาอันนี้
<laughs> แล้วก็แปด นี่ละจ้าไปวัดได้ยังมาเอาให้เบิ่งกันเนาะเอามาฝากอัน
ครับ
ว่าสันเถาะเอาบุญมาฝากฝากถึงน้องจี อันบ่ได้ไปน้ำก็เลยเอามาฝากคือเก่าเพื่อนมวยอยู่สิงคโปร์แล้วก็อัน น้องอันนุ่นเนาะไปไหว้พระให้เพิ่นไหว้เพื่อทุกคนนั่นล่ะกันยล่าย่านชีมิตที่ดีเนาะแม่น้องเล็กอะขอลาไปแล้วจ้ากับคลิปนี้เดี๋ยวไปหาหม่องตั้งเพิ่นก่อนเอาเพิ่นเข้าบ้านเนาะเอาสุขเอาใจเข้าบ้านมื้อนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกขอลาไปก่อนลูก <laughs>